มาเก็บแตง ลูกนี้เนาะ นี่ หาหน่วยใหญ่ไปตำ ลูกนี้ใหญ่ไหม ว้าว นี่ใหญ่อยู่นะ เออน้ำผัก เพราะมันเยอะอยู่ด้วยเนี่ย ไม่เอา ไว้เก็บขาย เก็บไปตำกินต้องเอาลูกเยอะๆเยอะๆเอาเราจะเข้าไปได้ยังไงมันแคบ เอาตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเอาไว้ให้ ยายเราเก็บขายดีกว่า นี่ก็ลูกบักใหญ่นี่ ลูกเอาลูกนี้ แรงตำแตงแซ่บๆ โอ้มันเยอะแล้วดินี่ นี่ นี่ อ้าวแตงแล้วดกตัวนี้แม่ยายแม่ พูล่ะ พูล่ะพูล่ะ พูล่ะเป็นภูมิเป็นพวงอยู่ เดี๋ยวมื้อนั้นให้เราเก็บ เก็บเอาไปกินหน่วย ไปกินลูกอ๋อนี่คือเคี้ยนี่คือตาย ย้อนเป็นอะไร โอ้ดอกอยู่ตัวนี้เราเก็บขายรอบนี้ได้เยอะอยู่เด้อนี่ คุณอา <laughs> หมุนมาทัวร์ละ ลูกนี้ก็ต้องแต่งต้องแต่ง เอ้า ไปไม่ได้ เยอะเลยนี่ ฝั่งนั้นเราเข้ามาไม่ได้ อ๋อเยอะอยู่ ข้างบนก็เยอะ แต่ว่าเรา อุ้ย สิหมุนไปจังไดบะเนี่ย ฮะนะ หมุนเก็บแตง ตึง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  หาลูกใหญ่ๆเอาไปตำกิน เห็นอยู่ซื่อนี่ล่ะ มองมาจากข้างนอก ตรงไหนวะ ลึกแล้วนะ นี่หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ ไปไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ กลับดีกว่า นู่นสูงๆนั่นน่ะ มันเยอะ พูดละ พูดละ หมากอยู่สูงๆก็มี แต่ว่า แต่ว่าเราเอาแค่นี้เนาะ เมื่อยไร